มีตัวอะไรอาศัยอยู่ในน้ำมั่ง ใครๆมักตอบว่าปลาเป็นอย่างแรกเลย แล้วมีอะไรอีกนะ กุ้ง ปู หอย และต้องไม่ลืมตัวนี้ <laughs> ฮ่า นากเมียว ซึ่งไม่ใช่สัตว์น้ำกับเขาหรอก แต่ว่ายน้ำเก่ง ทีนี้มีสัตว์ชนิดหนึ่งตัวเล็กๆ ชีวิตของเขาอาจไม่ค่อยมีใครสนใจ แต่จริงๆแล้วน่าศึกษา เขาคือ กบ อบอบ ไปฟังนิทานกันนะ กบกับปลาน่าเอ็นดู เขาเป็นเพื่อนกัน เมียว
สัตว์ตัวดำๆหัวโตตัวเล็กจิต ที่กำลังว่ายน้ำปรูดปลาดว่องไวนี่คือเจ้าออส เขาจะไปไหนกันนะ อ๋อ เจ้าออสมีเพื่อนเป็นปลา ทั้งสองนัดเจอกันและเล่นสนุกกันทุกวันที่ใต้น้ำใสแจ๋วในสระใหญ่ แต่วันหนึ่งปลาน้อยไม่มาตามนัด ออสคอย เช้าสายบ่ายเย็น ปลาน้อยก็ไม่มาปรากฏตัว ออสว่ายน้ำตัวเดียว เมื่อปลาน้อยไม่มาไม่สนุกเลย ออสคอยปลาน้อยทุกวัน คอยคอยคอย จนผ่านไปถึงสิบวัน นั่น ปลาน้อยมาแล้วสดใสร่าเริงอย่างเคย
ปลาน้อย วู้วู้วู้ปลาน้อย ออสอยู่ทางนี้
ออสรีบว่ายเข้าไปหา
ไปไหนมา ฉันรอเธอทุกวันเลยนะ จะบอกให้ดอกบัวบานน่ะเหี่ยวไปแล้ว เธออดดูแล
เดี๋ยว หยุดก่อนเอออย่ามาใกล้กว่านี้ ฉันไม่รู้จักเธอ เธอเป็นตัวอะไรอ่ะ
ฮะ ก็ฉันเป็นออสไง ออสเพื่อนเล่นของเธอจำไม่ได้หรอ
ฮึ ฮึ ฮึฉัน ฉัน
นี่เป็นเพราะฉันเปลี่ยนไปแล้วสิ นี่จะเล่าเรื่องให้ฟังเพื่อพิสูจน์ว่าฉันน่ะออสตัวจริงนะ ครั้งแรกที่เราเจอกัน ฉันอยู่กับพี่ๆน้องๆ เราหนีปลาใจร้ายตัวหนึ่ง พี่น้องฉันน่ะเคราะห์ร้าย ถูกปลาใหญ่ฮุบเข้าปากไปหมดเลย เหลือฉันตัวเดียว แล้วเธอก็มาช่วยฉันพาหนีไปซ่อนใต้ใบบัว ไม่รู้สิ ฉันก็เพิ่งสังเกตนะ ว่าขาฉันน่ะยาว แล้วก็แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน หางก็สั้นเข้าสั้นเข้า
มันเป็นตามธรรมชาตินะหลานเอ้ย
เออคุณลุงคือ
คางคก คางคกเป็นญาติของกบ และเจ้าออดก็คือลูกกบ
ฮะ ผมเป็นกบเหรอครับ
ใช่ ชีวิตกบคล้ายคางคก ตอนเราเกิดมาก็เป็นไข่ จากนั้นพอเป็นตัวก็เรียกว่าลูกออด หัวโต มีหางว่ายน้ำได้เหมือนปลาตัวเล็กๆตอนนั้นเป็นช่วงที่เธอเจอกันและคบเป็นเพื่อน แต่พอโตขึ้นลูกออดก็เปลี่ยนไป หางหดไปมีขางอกออกมาสี่ขา และขึ้นไปอยู่บนบกได้กลายเป็นกบร้องอบอบไง
เออไม่นะไม่นะออสไม่อยากโตกลายเป็นกบออสจะเป็นลูกออสตลอดไปอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่มีใครฝืนธรรมชาติได้หรอก เมื่อเธอโตขึ้นแล้วเธอก็ยังเจอเพื่อนปลาน้อยได้นี่นะ กบและปลาผูกมิตรมีไมตรีต่อกัน ตราบจนถึงเวลาเปลี่ยนฤดู จากฝนเป็นหนาว ช่วงนั้นเรียกว่า น้ำสั่งฟ้าปลาสั่งฝน ส่วนกบเนี่ยต้องจำศีลเมื่อย่างเข้าฤดูหนาว ปลาก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดยามที่น้ำแห้งขอด รอจนกว่าถึงฤดูฝนหน้า อ่ะ ลุงคางคกก็ต้องจำศีลแล้วนี่แล้วพบกันใหม่นะ ตอนนั้นลุงจะร้องเพลงคางคกให้ฟังเออ เจ้าคางคกฝนตกก็ออกหากิน ตามพื้นดินกระโดดย่องย่องมองหาแมงเม่าเออไว้ฝนหน้าเจอกันนะขอนอนถนอมแรงไว้โดดย่องย่องคราวหน้าแล้วกัน
เมื่อถึงหน้าฝนถัดไป ลูกออสซึ่งเวลานี้กลายเป็นกบเต็มตัว และปลาน้อยซึ่งเป็นปลาผู้ใหญ่ ยังคงรักษามิตรภาพแน่นแฟ้นดังเดิม
เห็นไหมล่ะแม้จะแตกต่างแต่ก็ยังคงความเป็นเพื่อนได้ตราบนานเท่านาน
เหมือนนาคกับอ้น เหมือนพี่พลาวพี่ชื่นจิตกับป่ำ
และตอนนี้มีมอมมาเพิ่มมัมมัมมูชอบฟังนิทานเอาอีกเอาอีก
เก็บไว้อ่านครั้งหน้ามั่งปวดตาแล้วอะ
เอออ้นไม่ได้อ่านเองเพราะอ้นตามัวเวลาเจอแสงไง
อ้นอะพอเห็นนะ นี่ก็เย็นแล้วเดี๋ยวเป็นเวลาเที่ยวเล่นของอ้นแล้ว
และเป็นเวลากินของมอมหิวแล้วมูมู นาคมีปลาล่ะนี่ไง กินด้วยกินด้วยกินด้วย
เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย